ผมจะมาแกะ เขาเรียกว่า สติ๊กเกอร์ฝาโถงโลกใต้ทะเลนะครับ ซื้อมาจาก TEMU อันนี้ 35 บาท TEMU ถ้าเทียบกับ Shopee หรือ Lazada ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วง ปกติถ้าซื้อชิ้นเดียวผมก็อาจจะเทียบราคาดูว่าเจ้าไหนถูก เจ้าไหนแพงเกิน แต่อันนี้มันมีอยู่ในโปรโมชั่นซื้อมาหลายชิ้นก็ หยวนหยวนคือไม่เป็นไร ถูกบ้างแพงบ้างแต่ได้ของฟรีมานะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ฉลาดคิดเขาก็จะบอกว่า ของฟรีมีในโลกหรือ เขาก็ได้กำไรแล้วแหละ อันนี้มันเป็นม้วนๆเมื่อกี้นี้ข้างในเป็นฟองน้ำอยู่ข้างใน มันจะได้ไม่บูบี้ โอ้ เข้าใจทำนะ เยี่ยมนะ เยี่ยม เป็นการแพ็คมาที่ดีมาก โลกใต้ทะเลเป็นยังไง นี่ สวยดีนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะไปติดฝาโถส้วมนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ไอ้กลมๆข้างล่างจะเป็นด้านนี้ สวยมากสำหรับคนชอบ ท้องทะเลท้องน้ำนะครับ อุดหนุนได้เลยนะครับ อันนี้ผมซื้อจาก TEMU ช่วงมีโปรโมชั่น เป็นคืนกำไรลูกค้า แต่ต้องเลือกสินค้าให้ดีนะ เพราะว่าจำราคาไม่ได้ แทนที่จะโดนคืนกำไรจะโดนเอากำไรเพิ่มนะ <laughs> จากประสบการณ์ที่ได้ซื้อมา 4 รอบแล้วนะครับผม จำราคาไว้นะ ช่วงไหนราคาแพงก็อย่าเพิ่งซื้อ ไปเจอช่วงราคาเป็นราคาตลาดทั่วๆไปอะไรก็โอเค ซื้อได้นะครับ ไม่แพง ก่อนนี้ก็ต้องบอกว่าเยี่ยมชอบเช่นกันนะครับผม นี่ ชอบผมชอบทะเลชอบสัตว์น้ำชอบ ไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดน้ำทะเลอะไรชอบหมดนะครับผมโอเค อันนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปติดฝาโถส้วมนะ ช่องริโชค